อาตมาจะขอถาวายพระพรในจริตกประการที่พระมหาบาพิตมีพระราชประสงค์แปลว่าเวลาการที่เน่นช้ามาอาตมาและไม่ได้บันทึกเสียงถาวายต้งนี้ก็เพราะว่าคอไม่ดีพูดเสียงไม่ออกไม่สามารถจะบันทึกได้เป็นเวลานาน,านมาในวอกาสนี้ เสียงพอจะใช้ได้บ้างแต่ก็ยังไม่ปกติเห็นว่าสมควรจะบันทึกตัวไว้ได้แล้วจึงบันทึกตัวไว้มาสำหรับจริตกในตอนนี้อาตมาจะขอปรารบเรื่องราคาจริตที่พระมหาบพิตเคยตรัสว่าบางคนเขาเข้าใจว่าตัวเขาเองไม่มีราคาจริต ความจริงคำว่าา,าจริตไม่ได้หมายถึงว่าเป็นผู้ใครในกามารมณ์เสมอไปทั้งนี้ก็หมายถึงว่าบุคคลใดก็ตามยังมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมอร่อยการสัมผัสเป,เป็นที่พอใจอย่างนี้เป็นต้น ก็ชื่อว่าบุคคลเป็นผู้มีราคะจริต <c oughs> แล้วคำว่าราคะจริตหมายถึงว่าวการรักสวยรักงามเป็นต้นนี่ไม่หมายความว่าเป็นผู้มากมากในกามารมณนี่คนส่วนใหญ่ถ้ากล่าวคําว่าราคะจริตก็มักจะมีความเข้าใจว่า ตนเองจะเป็นผู้มากในกามารมณจึงจัดว่าเป็นราคาจริตความเห็นเช่นนี้จะมีการพลาดจัดความจริงไปมากก็เป็นเหตุให้บุคคลนั้นมีความประมาทคิดว่าตนเป็นผู้ไม่มีราคะดังนั้นในการที่พระมหาวพิธทรงมีพระราชประสงค์ต้องการยใ,ให้บันทึกเฉพาะจริตต่อจริต หนือว่าจริตหนึ่งต่อนหนึ่งเทปปัตมาเห็นชอบด้วยสำหรับราคาจริตนี้เป็นอันว่าพอจะเข้าใจได้ว่าคนใดก็ตามถึงแม้ว่าไม่มีความรู้สึกทางเพศถ้าจะมีความต้องการรูปสวยภาจะน่าสวยดอกไม้มีลักษณะสวยอย่างนี้เป็นต้น <c oughs> ก็ยังชื่อว่ามีราคะในวฤิาการหนึ่งอารมณ์ใดที่ปรากฏว่าอารมณ์นิ่งอยู่ในความพอใจในกามอารมณ์อารมณ์นั้นยังจะถือว่าเป็นผู้ไม่มีราคะจริตไม่ได้ต้อสายการสัมผัสเป็นสำคัญถ้าความสัมผัสและการยั่วเย้าทำให้เกิดขึ้นไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ มีอารมณ์ด้านจากกามารมณ์จริงๆอย่างนี้จริงจะใช้ได้สําหรับท่านที่มีอารมณ์ด้านจากกามารมณ์โดยอํานาจของธรรมะก็จะต้องมีข้อเปรียบเทียบอีกข้อหนึ่งมันก็คือไม่มีอารมณ์โทสะเข้ามาเจือปนเ <c oughs> มื่อคนที่ไม่มีราคะจริตจริงๆตัดความรู้สึกในเพศได้จริงๆ ก็ต้องตัดโทสะร่วมกันได้ด้วยทั้งนี้เพราะว่าเป็นองค์ของพระอนาคามีนี่ต่อไปนี้ธรรมาจะขอปรารภเรื่องราคาจริตที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรได้ทรงตรัสว่ามีกรรมฐานสิบเอ็ดอย่างควบคู่กันเป็นผู้เข้าทำลายลึกแระหัตระหันราคาจริต สำหรับกรรมฐานสิบอดอย่างนั้นอาตมาจะขอย่อลงมาเหลือเป็นสองคือหนึ่งกายกตานุสติการพิจารณากายว่ามีแต่การสามสสองคือผลขมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้นและทุกส่วนของร่างกายองค์สมเด็จพระจอมไตยให้พิจารณาว่าเต็มไปได้วยความสกปร,รก ทำให้เห็นสกปรกเป็นของน่าเกลียดอย่างนี้เป็นลักษณะของอสุปกรรมฐานอีกสิบอย่างแต่ามาจะไม่จำแนกแต่ไดอย่างแะขอถวายรพระพรแบบรวบๆทั้งนี้เพราะว่าพระมหาบพิษทรงมีความเข้าพระไทดีแล้วในเรื่องนี้แต่ว่าพระมหาบพิษทรงมีความสงสัย แ,แคลงใจในด้านการพิจารณากายว่าจะทำอย่างไงจึงจะเห็นว่าร่างกายสกปรกนี่เป็นส่วนที่มหาบพิทรงมีความสงสัยมากแล้วก็จะรู้สึกว่าเห็นด้วยไม่ได้ที่พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสตรัสสั่งว่าหรือว่าจริตของผมจะไม่ตรงกัน อันนี้อาตมาก็ขอถวายพระพรว่าขอ้อน,นี้เป็นความจริงเรื่องการที่จะทำลายนิวรณ์ตัวใดตัวหนึ่งก็ดีหรือจะทำลายกิเลสจุดใดจุดหนึ่งก็ดีซึ่งเป็นจุดใหญ่อันนี้องค์สมดเด็จพระจอมไตรปรมศาสันดาหให้มุ่งเจริตเป็นสำคัญอย่างบคุคคลผู้มี พุทธจริตเป็นบุคคลที่มีความฉลาดมากอาต่นอ,อย่างนี้แตาม,มาเคยประสบมาในสมัยที่เคยฝึกร่วมกันว่าเขาพูดนั้นไม่สามารถจะเจริญในอสุปกรรมฐานได้และไม่สามารถที่จะเจริญในกายยกตานุสติได้ทั้งนี้เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อปานวัดบานโค เคยเตือนท่านผู้นั้นว่าเธอไม่เหมาะสมที่จะไปพิจารณาสุปกรรมฐานท่านนี้ก็เพราะว่าจริตของเธอไม่เหมาะสมสำหรับพระมหาบอกพิษก็เช่นเดียวกันอาตมาพิจารณาแล้วเห็นว่าพระมหาบอกพิษมีพระจริตไปในด้านพุทธจริตเป็นสำคัญ แนอกจากนั้นก็มีศรัทธาจริตเจียปนผสมอยู่ที่มีกำลังมากหากว่าจะมาพิจารณาในด้านอสุภกรรมฐานและกายกตานุสติกรรมฐานย่อมจะเห็นยากหากว่าจะทรงตรถามว่าถ้าไม่สามารถจะใช้อสุภกรรมฐานกับกายกตานุสติกรรมฐาน อย่างนี้อารมณ์สมาธิจะมีผลไหมอาตมาก็ต้องของทอถวายพระพรเพราะสมาธิมีผลแน่ไปตามสายของโลกิยชานแต่ในเมื่ออารมณ์สมาธิจะก้าวเข้าสู่โลกุตระชานไม่ขั้นประโสดาบัน ก็ยังไม่มีความจําเป็นที่จะต้องใช้กายกตานุสติกรรมฐานและสุภกรรมฐานเป็นกําลังใหญ่ต่อเมื่อกําลังใจเข้า,ขาก้าวเข้าไปสูรสร่สกิทาคามีตอนนี้กายกตานุสติกรมกรมฐานกายสุภกรรมฐานเริ่มมีบทบาทเล็กน้อยพอสมควรไม่มากนักถ้ากําลังจิตก,ก้าวเข้าสู่ พระอนาคามีมรรคตอนนี้มีความสำคัญต้องใช้กายกตานุสติและสุภกรรมฐานเป็นกำลังใหญ่ควบคู่กับพรหมิหารสี่ตอนนี้ก็เพราะว่าพระอนาคามีจำต้องตัดราคะคือความกำหนัดยินดีในเพศและปฏิฆะอารมณ์กระทบกระทั่งแห่งจิต ตอนนี้ถ้าะมหาบาพิษจะทรงจัดถามว่าถ้าไม่ฝึกผลในด้านราคะจริตไปแล้วคือไม่จริญนอุปกรรมฐานกับกายกตานุสติกรรมฐานไปในตอนต้นมุคคลที่จะก้าวเข้าสู่เป็นพระอนาคามีจะมิไม่มีผลหรือทั้งนี้ธรรมมาภาพก็ต้องถวายพระพรว่าการเวลาเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อการนำอารมณ์จิตเข้าก้าวเข้าสู่ในความเป็นพระสูนดาบันย่อมมีกำลังมากกับชันโลกีเพื่อรมทรงตัวนี่ตอนที่จิตจะก้าวเข้าสู่พระสกิทาคามีย่อมเป็นของไม่อยากเมื่อเข้าถึงก้าวเข้าสู่เป็นพระสีคาคามีมักในตอนนี้ก็ใช้อสุภกรรมฐานกับกายยกตานุสติกรรมฐานมากขึ้น อาศัยที่ฌานเป็นฌานโลกกตระมีอการทรงตัวจะทำลายความรู้สึกในเพศตเล็กน้อยพอสมควรเมื่อทรงความเป็นพระสกิทาคามีแล้วคนนี้มีจิตมีกำลังเข้มแข็งขึ้นการจะใช้อารมณ์เข้าประหัตประหันการมารมเริ่มหน่ายกายกาตานุสติและสุภกรรมฐานเป็นของไม่ยาก ตอนนี้ข้อเปรียบเทียบก็จะเหมือนกับนักเรียนที่ศึกษามาตั้งแต่ชั้นอนุบาลเราขึ้นปฐมปีที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ถ้าศึกษาตามลำดับนี้จะรู้สึกว่าไม่หนักถ้าอยู่อยู่โตแล้ว,วเรียนรักก็รู้สึกว่าจะหนักมากกว่าแต่คนที่มีความ,มพยายามมีวิทยาอุตสาหะจริงๆก็าสามารถทำได้ สำหรับพระราชปพระ,รบระอบพ์คอมพระมหาบพ,พิตรก็เช่นเดียวกันซึ่งทรงถามว่าจะทำยังไงจริงๆเห็นว่าร่างกายสุกปรกพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่สุกปรกเหมือนกับเอามือไปหยิบของสุกปรกมาแล้วก็มันล้างมันก็สะอาดตอนนี่การพิจรนารณาในะสุปกรรมฐานก็ดี ในกายกตาทุสติกรรมฐา,านก็ดีองค์สมเด็จพระจินสีทรงประรภว่าต้องพิจารณากายของตนเองด้วยพิจารณากายของบุคคลอื่นและสัตว์อื่นนอกจากตัวเองด้วยพิจารณาวัตถุท่าต่างๆด้วยว่าเป็นสิ่งสุขบก นี่ทรงตัดว่าสมมติว่าเอามือไปหยิบอย่างอื่นมามันเป็นของสกปรกแล้วล้างเสียมันก็สะอาดอันนี้ส่วนที่หยิบขอให้พระมหาบาพิษทรงพิจารณาว่าส่วนที่หยิบเป็นเป็นของสกปรกแต่มันเป็นอะไรเป็นวัตถุธาตุหรือว่าเป็นร่างกายส่วนชิ้นส่วนของร่างกายของคนหสัตว์ ถ้าเป็นวัตถุาธาตุองค์สมเด็จพระบรมาโลกระหน่าก็ก,กล่าวว่าท่านธาตุาดินถ้ามันเป็นของแข็งาธาตุดินมีสภาวะสกปรกถ้าเป็นของเหลวก็จัดว่าเป็นาธนาตุน้ําก็แสดงว่าน้ําสกปรกนั้นสำหรับาธาตุดินกับาธาตุน้ํานี่ในร่างกายมีหรือเปล่ามีดินไหมหรือว่ามีน้ํำไหม เมื่อมาพิจารณาท่าดินกับทตุน้ําในร่างกายมีเมื่อส่วนใดที่มีความเข้มแข็งสิ่งนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพาาทุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นทตุดินถ้าส่วนใดเป็นของเหลวในร่างกายส่วนน้ํอมนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรเรียกว่าาตุน้ํานี่มาพิจารณาทตาดินกับทตุน้ําในร่างกายของตนเอง ว่าธาตุน้ำส่วนไหนในร่างกายที่ไม่สกปรกถ้าจะบ้วนน้ำลายออกมาเคละถ้าจะบ้วนน้ำลายออกมาน้ำลายในปากอมได้แต่พอบ้วนออกมาแล้วทุกคนพากันลังเกียจว่าน้ำลายสกปรกก็ต้องถอยหลังเข้าไปพิจารณาน้ำลายว่าเป็นของอยู่ที่ไหน ถ้าเป็นของอยู่ในร่างกายก็สแสดงว่าส่วนของร่างกายมีความสกปรกถ้าจะสั่งน้ำมูกออกมาน้ำมูกออกมาจากร่างกายแล้วก็พิจารณาว่าน้ำมูกทีส่สกปรกะสะสาดเมื่อพิจารณาไปแล้วก็เห็นว่าน้ำมูกสกปรกต้องถอยหลังคิดว่าน้ำมูกที่มาจากไหน ถ้าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกมาจากร่างกายพวกคนก็ทราบว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสกรปรกอันนี้ก็ต้องทวนคิดว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอยู่ที่ไหนหันเวทีเจนว่าอยู่ในร่างกายนี่ส่วนย่อยแค่นี้ ถ้าพิจารณาแล้วก็เห็นว่าส่วนที่เป็นน้ำในร่างกายเป็นของสกปรกเป็นของไม่สะอาดตอนนี้มาพิจารณาธาตุดินว่าธาตุดินที่อยู่ในร่างกายเป็นของสกปรกหรือว่าของสะอาดคนถอยหลังซึ่งรีระร่างกายภายนอกส่วนที่มีความสัมพันธ์ที่สุดก็คือหนังกําพรา้า นังกําพระนี่ปกติจะมีความเกลี้ยงกลาำอยู่แต่ถ้าว่าอาศัยการซึมออกมาจากเหงื่อเมืเ่อเหงื่อซึมออกมาจากร่างกายคนทุกคนก็จะต้องยอมรับว่าเวลานี้ร่างกายสกปรกแต่ว่าเมื่อร่างกายสกปรกมีความเหนียวเ,เหนียวเหนอะไม่ได้เหงื่อทุกคนก็่าพากันอาบน้ำารืยเช็ดตัว ชำระร่างกายให้สะอาดความรู้สึกว่าสกปรกก็หายไปเลยมีความเข้าใจว่าร่างกายสะอาดถ้าว่าการชำะระล้างครั้งเดียวสะอาดตลอดกายก็ควรจะยอมรับว่าร่างกายสะอาดได้แต่ได้ว่าก็ไม่สะอาดจริงเราต้องอาศัยการชำะระล้างร่างกายเป็นสำคัญจึงมีอาการเช่นนั้น ถ้าร่างกายสะอาดจริงๆตั้งแต่เกิดมาจนวันตายก็ไม่ต้องชำระร่างร่างกายมีการชำระร่างร่างกายมีการอาบน้ำมีการเช็ดตัวกันตามปกติก็เพราะว่าร่างกายเป็นของสุขปรกถ้าใส้ความเคยชินของจิตจึงไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้สกปรกมีความรู้สึกอยู่เสมอว่ามันก็ร่างกายนี้สะอาด ได้ความจริงกันพิจรารณาว่าร่างกายสกปรกหรืร่างกายสะอาดนี่ต้องค่อยๆทำไปตามกำลังคำว่ากำลังอันนี้้ามาก็จะขอถาวายพระพรว่ากำลังของจิตมีความไม่สม่ำเสมอกันถ้าจะใช้ในด้านของกำลังชานโลกี ในตอนนี้พระมาหาภพิตถ้าหากว่าทรงตำหนับตำราต่างๆนด้นรับฟังมาจากที่ไหนก็ตามเจนว่าบุคคลผู้ทรงฌานโลกียังมีคติแห่งสมาธิไม่แน่นอนทั้งนี้ก็หมายถึงว่ายังมีอาการขึ้นลงของจิตบางขณะ จิตทรงฌานได้ดีบางขณนนะอารมณ์ของฌานก็เสี่มตัวลงหาความทรงตัวแน่นอนไม่ได้ทั้งนี้พระอะไรก็เพราะว่าจิตของบคุคคลผู้ทรงฌานโลกียังมีความไม่มั่นคงยังมีความโยกโครงจิตยังตกเป็นทาาของนิวรห้าประการคืออารมณ์ที่เป็นอกุศล นอกจากนิวนรณ์ห้าปรยการแล้วอารมณ์ที่เป็นอกุศลอย่างอื่นก็ยังมีอยู่มากที่ยังมีอำนาจเหนือจิตฉะนั้นตามที่พระมหาบอพิษทรงตรัสว่าการพิจารณาแร่งกายเป็นของสปกปรกนี่กรบผมหินจะทำไม่ได้เพราะว่าคงจะไม่ใช่จริตของตนอันนี้ตา่ตม,มาก็ขอรับรอง ม้าจริตของพระมหาบ่าพิษไม่ตรงกับราคะจริตความจริงมีแต่ว่ากําลังของราคะจริตมีเป็นกําลังส่วนน้อยกําลังส่วนใหญ่ของพระมหาบ่าพิษนั่นก็คือพุทธจริตเป็นสําคัญแล้วก็มีสธาจริตเป็นกําลังหนุนใหญ่ น้ำพระไทยก็ส่งเต็มเปี่ยม,ยม,ยมไม่ได้พรหมรีหารสีถ้าการอย่างนี้มีกำลังใหญ่ย่อมไม่สามารถจะมองเห็นราคะจริตได้ง่ายนกแต่ก็เป็นผลดีเพราะว่าเป็นปัจจัยสำคัญพุทธาจริตก็ดีศรัทธาจริตก็ดีกำลังพรหมริหารสีก็ดี เป็นกรรมฐานที่มีกําลังใหญ่และมีเป็นกุศลที่มีกําลังใหญ่ที่สามารถจะนํากําลังใจให้เข้าสู่ความเป็นอริยมรรคอริยผลได้โดยไม่ยากนี่เป็นอันว่ากําลังของจิตของท่านที่จะพิจารณาในด้านราคะจริตคือพิจารณากายคตานุสติได้สุภกรรมฐานมีความสําคัญต้องวัดระดับจิต แต่ความจริงอาตมาก็ดีรูดูเหมือนว่าอาจารย์องค์อื่นก็จะมีหลายองค์เหมือนกันที่เทศสอนบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเลยเขียนบนรรดาลำับตรำรากันออกมาก็มักจะบอกว่าให้ทำลายอารมณ์ราคาจริตให้หมดไปในอันดับของชานมีการพูดแบบนี้ก็ทำมาและการเขียนก็ตาม ตอนที่พระมาหาพิพธทรงตัสว่าเป็นของยากเป็นปัจจัยธรรมามีความรู้สึกตัวว่าการเขียนตำรายคนดีการแนะนำบรรดาคณะทธิยานุสิกคนดีผิดจากพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่ได้พิจารณา ว่าคนที่จะรับฟังนั้นเป็นคนอันดับไหนทั้งนี้ก็เพราะว่าอาตมาเองก็ได้เคยถวายพระพรและกลากะ่าวกับบคุคลทั้งหลายว่าไม่ใช่สัพพัญญวิสัยแต่ถ้าว่าถึงกระนั้นก็ดีก็ยังแบกความโง่ไปสอนคนเองอาตมาขอขอบพระคุณในพระมหากรุณาธิคุณในข้อนี้ที่ทรงเตือน คำว่าเตือนก็หมายความถึงว่าพระองค์ทรงตัดว่าเข้าใจได้ยาก <c oughs> เป็นการตัดได้ยากในการที่จะตัดราคะอันนี้ก็ต้องหมายถึงว่าถ้าเป็นกําลังชาญโลกีเขาตัดแค่เพียงแค่นี้คนที่ปฏิบัติเพียงแค่ชาญโลกีจะเห็นว่ายังมีการสมสู่อยู่ระหว่างสามีพัญญา ยังมีความรักในเพศยังมีความโกรธคิดจะประหารประหารบุคคลอื่นยังมีความหลงในความต้องการต่างๆในด้านวัตถุระบุคคลเป็นอันว่าคนในระดับชั้นได้ขั้นชาญโลกีไม่อยู่ในเกณฑ์ตัดอะไรได้ทั้งหมดคำว่าตัดอารมณ์ยังไม่มีเลยสำหรับบุคคลผู้ทรงชานประเภทนี้ นิชานโลกีเป็นแต่เพียงร,งระงับอารมณ์ได้เล็กน้อยเท่านั้นถ้าจะปฏิบัติในด้านชาโลกีในราคาจริตคือใช้กายกตานุสติกับอสุปกรรมฐานเอาตามที่ปฏิบัติกันมาถ้าเยาว,ว่าค่อยไปตามตรรลาก็เป็นของยากก็มองเห็นได้ยาก ตามที่ปฏิบัติกันมาจริงๆต้องถอยหลังนึกเพราะการก้าวเลยไปนานๆอาจจะลืมหลังได้แต่ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบพระมหากรุณาที่คุณที่พระมหาพิษทรงติ่งมาให้เข้าใจมีความรู้สึกตัวเมื่อถอยหลังลงไปในอดีตขณะที่ปฏิบัติกันอยู่ในขั้นกรรมฐานเบื้องต้น อันนี้จะมีความรู้สึกตนอยู่ว่าทรงอารมณ์ดีอยู่ในด้านเขานักที่คุมจิตเป็นสมาธิเท่านั้นได้ความจริงในเวลาที่ทรงสมาธิจริงๆบางครั้งก็ไม่มีอะไรเป็นผลหรือว่ามีผลบ้างก็เล็กน้อยเท่านั้นเคือลมอาจจะานไปสู่หาความสวยสดงดงามตามระหว่างเพศและสีสันวรรณะของวัตถุ ใยความรักในวัตถุในสวดทรงของวัตถุในสีสันวัรณะของวัตถุในกลิ่นของวัตถุก็ตามถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนรู้สัตว์ก็จัดว่าเป็นราคะจริตนี่ในบางครั้งที่ทรงชันโลกีเวลานั่งกิเลสมันยังเข้าสิงใจได้ง่ายเป็นของไม่อยากบางคราวขณะที่ทรงจิตเป็นสมาธิทรงได้ดี ระงับตัดอารมณ์ความรู้สึกในความสวยสดงดงามของคนและสัตว์ะวัตถุทั้งหมดคมใจได้ปกติก็ทรงสมาธิได้แนบสนิทเมื่อเวลาที่จิตถอนออกมาจากสมาธิอารมณ์แห่งการรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและความสัมพันธ์ระหว่างเพศมันก็ยังเกิดขึ้นมาอีก อันนี้สนแสดงว่าบุคคลที่ทรงจิตในด้านชาโลกีไม่มีอะไรดีจริงๆหาความดีที่เที่ยงแท้นแน่นอนไม่ได้แยกคุมอารมณ์ได้ไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสคือเรื่องรับไม่ใช่ไม่พอใจหยุดไป้เฉยๆ <c oughs> เหมือนกับเครื่องจักรคนที่กำลังวิ่งอยู่รถที่กำลังวิ่งอยู่ แต่อยู่ๆก็ถอดก็เหยียบเปลกกดไว้เฉยๆเครื่องยังเดินแต่ไม่เปล่าวิ่งข้อน,นี้ก็เปรียบเทียบได้กับคนที่กำลังทรงจิตอยู่ในชานโลกีหรือขั้นประโสดาสกิทาคายทั้งสามประเภทนี้ยังไม่สามารถจะตัดอารมณ์ของราคาจริตได้เรายังอยู่ในอน้าของราคาจริต แต่ว่ามีอารมณ์จิตยับยั้งตามขัน้นสำหรับท่านที่ทรงฌานโลกีก็จะพึงยับยั้งได้แต่ชัว่วขณะที่ทรงจิตเป็นสมาธิเท่านั้นเมื่อจิตไม่ทรงสมาธิก็สามารถจะละเมิดพรมารีได้หมายความว่ามีความเกลียดกลัวในกามารมณ์ดีไม่ดีก็ทำกาเมสุมิช้าใจาก็อย่างได้ ถ้าท่าน้ทรงชาญโลกีจริงๆก็ยังไม่มีอารมณ์สามารถจะคุมศีนได้เป็นปกติฉะนั้นอารมณ์จิตของท่าน้ทรงชานโลกีจริงๆยังมีอาการขึ้นลงอยู่มากยังไม่มีการทรงตัวหากว่าจะพิจนารณาในขั้นชาญโลกีตามที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัส พิจารณาถอยหลังในด้านการปฏิบัติก็เ,เพียงให้มีการฝึกจิตจับยัง้งว่าเวลานี้เราจะหยุดความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสยับยั้งอารมณ์ความใคร่ในการมารมเสียโวคราวข่มใจยังไม่ได้ตัดใจไปนในเพียงข่มใจเข้าไว้พิจารณาหาความจริงเพียงแค่ด้วยความลำบากลำบากสักหน่อย ห,หมายความว่าคิดวแบบ่าร่างกายเป็นของไม่ดีร่างกายเป็นของสกปรกจะเปรียบเทียบกับสุภกรรมฐานคือพิจารณาคนตายกับสตายมีสภาวะเหมือนกันเมื่อร่างกายเขาสกปรกได้ร่างกายเราก็สกปรกได้ต่างคนต่างก็มีความสกปรกสม่ำเสมอกันไม่น่าจะพึงปรารถนาสิ่งกันและกัน